ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ขณะนี้เราพาท่านผู้ชมมาอยู่ณบริเวณหอประชุมศรีวชิรโชติมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามจังหวัดพิษณุโลกนะครับ เพื่อจะนำท่านผู้ชมมาชมนิทรรศการสัญจร แปดสิบสี่ พรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานะครับ ซึ่งณสถานที่แห่งนี้นะครับ ก็จะนำเสนอนิทรรศการเกี่ยวกับโครงการต่างๆ ที่เกี่ยวกับโครงการพระราชดำริของท่านนะครับนำให้ประชาชนได้รับทราบได้รับรู้นะครับ ได้ศึกษานะครับ ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนนิสิตนักศึกษาหรือประชาชนทั่วไปนะครับ ก็เฝ้าที่จะมารอชมนิทรรศการแห่งนี้ ภายในก็จะมีหน่วยงานต่างๆ แล้วก็สถานที่ต่างๆบริเวณภาคเหนือนะครับ ที่จะนำมาร่วมเสนอนะครับ รวมทั้งจังหวัดใกล้เคียงครับที่เกี่ยวกับโครงการพระราชดำริต่างๆ ครับ เดี๋ยวอีกสักครู่ครับ เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมนะครับ พาเข้าไปเดินชมนิทรรศการต่างๆ ของหน่วยงานต่างๆ รวมทั้งของกรมชลประทานเราเองนะครับ ที่ได้นำเสนอณนิทรรศการแห่งนี้นะครับ เชิญครับครับตอนนี้เราก็เข้ามาในส่วนของหอประชุมนะครับศรีวชิรโชติแล้วครับ ซึ่งภายในหอประชุมนี้ก็จะกว้างมากนะครับก็จะมีหลายๆบูธที่จัดนิทรรศการเกี่ยวกับงานครั้งนี้นะครับ ในส่วนของชลประทานก็มีเช่นเดียวกัน เดี๋ยวเราไล่ไปเลยครับว่ามีจากหน่วยงานไหนบ้าง จากที่เห็นนะครับ บริษัทปตทจำกัดนะครับ ก็นำเสนอในเรื่องของโครงการ เกี่ยวกับท่านนะครับ เกี่ยวกับเป็นการ เดี๋ยวมาดูดีกว่าครับเป็นโครงการอะไรนะครับ ที่เห็นก็จะเป็นโครงการปลูกป่าถาวรนะครับ ซึ่งเราก็เห็นในโฆษณามากมายหลายช่วงนะครับที่ปตทได้นำเสนอในเรื่องของโฆษณานะครับ ที่ปตทได้มีการปลูกป่านะครับเฉลิมพระเกียรตินะครับ หลายอย่างนะครับ ก็ภายในก็จะมี สถานที่ปลูกป่าหลายๆอย่างครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังนี้ก็รู้สึกว่ายังไม่เปิดนะครับ ก็จะเป็นโรงภาพยนตร์นะครับ อ่า ตรงนี้นะครับ รู้สึกว่าจะมีนะครับ ครับ เป็นโรงภาพยนตร์นะครับ แต่จะเปิดให้ดูเป็นรอบๆนะครับวันนี้นะครับ ก็จะมีวันหนึ่งก็ประมาณสักสิบรอบนะครับก็หลายรอบครับ มีเวลาเยอะนะครับ มีเวลาให้ดูเยอะนะครับครับ รอบละยี่สิบท่านนะครับ เปิดให้ดูก็คือสิบห้า สิบห้านาทีหนึ่งรอบนะครับ เป็นพระอัจฉริยภาพในการทรงงานนะครับ ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพระองค์ท่านในการทรงงานนะครับ เป็นน่าจะเป็น อ่าห้ามิติ <laughs> มีมิติอะไรมันก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวลองไปดูแป๊บๆดีกว่า ภายในนะครับ ภายในก็จะเป็น การ ถ่ายภาพยนตร์ ครับ ที่เกี่ยวกับ พระราชกรณียกิจของท่านนะครับ ครับหลังจากที่เราออกจากโรงภาพยนตร์มาแล้ว เราก็มาต่อด้วยโครงการพัฒนาเกษตรที่สูงตามพระราชดำรินะครับ ตรงนี้จะนำเสนอในเรื่องของเกษตรที่สูงที่ภูขัดภูเมี่ยงนะครับ ในพื้นที่ของจังหวัด รู้สึกว่าจะอยู่ในจังหวัดพิษณุโลกนะครับอำเภอชาติการนะครับ ก็จะมีการนำนะครับสินค้าทางการเกษตรรวมถึงการ ผ้าต่างๆที่ ได้ทำด้วยมือครับ มีการโชว์การทอผ้านะครับ จากกลุ่ม แม่บ้าน ครับตรงนี้นะครับก็จะเป็นสถานที่จำหน่ายผักปลอดสารพิษนะครับ จากโครงการสถานีพัฒนาเกษตรที่สูงตามพระราชดำริขัดภูเมี่ยงภูสอยดาวนะครับ ในจังหวัดพิษณุโลกของเรานี่เองนะครับ ก็จะมีสินค้าไม่ว่าจะเป็นสินค้าสดและก็สินค้าที่ทำแห้งมาจำหน่ายให้กับผู้ที่เข้ามาชมเลือกซื้อสินค้านะครับ แล้วก็เลือกชมความรู้ต่างๆภายในงานนะครับ ครับต่อมาเราก็มาอยู่ในของโรงเรียนราชประชานุเคราะห์นะครับ ยี่สิบสาม โรงเรียนนี้นะเป็นโรงเรียนที่เกิดขึ้นโดยพระราชดำริของท่านนะครับ ที่ทรงให้จัดตั้งก่อสร้างขึ้นนะครับ เพื่อเด็กๆที่อยู่ในชุมชนแห่งนั้นนะครับ ได้มีโอกาสทางการศึกษ นะครับโรงเรียนแห่งนี้นะครับก็เป็นโรงเรียนตามพระราชดำริ เรียกว่าโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ยี่สิบสาม นะครับ ก็จะมีไม่ว่าจะเป็นประกาศนียบัตรต่างๆที่โรงเรียนเหล่านี้ได้รับได้นำมาโชว์ครับเช่น สนับสนุนทางพฤกษศาสตร์นะครับของโรงเรียนนะครับไม่ว่าจะเป็นหลายๆอย่างครับที่โรงเรียนนี้ได้รับนะครับเป็นโรงเรียนที่มีชื่อตามโครงการ ครับต่อจากซุ้มนะเมื่อสักครู่นะครับเราก็มาถึงซุ้มนะครับโครงการปิดทองหนังพระสืบสานแนวพระราชดำรินะครับซึ่งจะมีในเรื่องของการพัฒนาอยู่เจ็ดขั้นตอนที่จะใช้หลักการเข้าใจเข้าถึงและพัฒนาพื้นที่หรือส่วนต่างๆนะครับที่เราจะทำการพัฒนานะครับตรงนี้ก็จะนำพื้นที่ที่จังหวัดพิษณุโลกได้เข้าไปพัฒนานะครับโดยใช้หลักนะครับหรือกระบวนการเจ็ดขั้นตอนที่จะเข้าถึงพัฒนาในชุมชนแห่งนั้นนะครับก็จะนำโชว์เสนอนะครับเกี่ยวกับสิ่งที่ได้จัดทำแล้วก็ ผลิตภัณฑ์ต่างๆที่ได้มีการพัฒนาเรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้ก็จะเป็นหลักในการ ทำความเข้าใจร่วมกันเจ็ดขั้นตอนนะครับ ครับต่อมาเราก็มาในซุ้มของกล้วยล้วนๆครับตรงนี้นะครับเป็นซุ้มของอำเภอบางกระทุ่มนะครับซึ่งเป็นสินค้าพื้นเมืองของจังหวัดพิษณุโลกนะครับที่ผลิตในเรื่องของกล้วยนะครับผลิตภัณฑ์จากกล้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นกล้วยตากนะครับตรงนี้นี่นะครับเป็นสลับสลับกล้วยนะครับก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับกล้วยนะครับซึ่งกล้วยนี่เป็นสิ่งที่มีชื่อเสียงมากสำหรับจังหวัดพิษณุโลกนะครับก็นำมาให้เลือกซื้อเลือกรับประทานครับตรงนี้ครับอันนี้ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ลองทดสอบลองชิมได้นะครับ
ที่จังหวัดสุโขทัยสมัยนั้นเริ่มจากสุโขทัย พอของแท้แล้วก็สถาปนาก็กลับกันว่า จังหวัดนั้น จะไปไหนไม่ได้คือคู่กับคนไทยชั่วฟ้าดินสลาย เพราะคุณูปการ
นะครับเราก็มาถึงอีกซุ้มหนึ่งเป็นซุ้มของกโครงการรักหัวใจให้พอเพียงครับซุ้มนี้น่าจะเป็นซุ้มเกี่ยวกับสุขภาพนะครับซึ่ง
ของพระองค์ท่านมีมากมายเหลือเกิน จากตรงนั้นเป็นต้นมาที่ ไทยท่านผูกพันกับสถาบันกษัตริย์
เป็นโครงการในพระราชดำริให้ทรง
ผูกพันกันมากมาย
ที่จะรักษาสุขภาพดูแลตัวเองให้ถูก
อยู่คนในครอบครัวเดียวกันเพราะท่านเป็นพ่อของแผ่นดินพ่อของคนไทยทุกคน
สุขลักษณะอยู่เสมอครับตรงนี้ก็จะ ของการแนะนำ
อยากจะบอกกับพวกเราว่า
วิธีการต่างๆที่ทำให้สุขภาพตัวเองแข็งแรงสมบูรณ์นะครับ
ทุกวันนี้ เรามีพ่อของแผ่นดินคือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรา อย่างหาที่สุดไม่ได้
นะครับตรงนี้เป็นซุ้มที่ตรวจสุขภาพเดี๋ยวผมจะทดสอบในการทดสอบปอดนะครับว่าปอดผมจะแข็งแรงขนาดไหนก็ให้ผม
จะนั่งตรงนี้ได้เป็นผู้ว่าการจังหวัดต้องมีพระบรมราชโองการ
สามพันแปด
โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เป็นผู้ว่าการจังหวัด
นะครับ สามพันแปดอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่มานั่งเฉยๆได้นะเนี่ย คนจะเป็นผู้ว่าต้องมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมมาเป็นผู้ว่าการจังหวัด เพราะนั้นถือว่าเราเป็นข้าราชการในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทุกภารกิจต้องคิดต้องทำภายใต้กรอบแนวทางที่มีพระดำรัสมีพระบรมราชโองการเหนือเกล้าเหนือกระหม่อม
สี่พันห้า ครับ สี่พันห้า ในเกณฑ์ผมแค่ สามพันแปด ก็ผ่านแล้วผมเป่าได้ สี่พันห้า ครับผ่าน
สนองพระราชโองการของพระองค์ท่านที่มีเป็นปฐมบรมราชโองการ
ขอบคุณครับแล้วก็จะมีใบประกาศนะครับสำหรับกลุ่มนี้นะครับถ้าเราจะมาตรวจสุขภาพนะครับมาที่ซุ้มตรงนี้ได้เลยนะครับ
เราจะครองแผ่นดินโดยธรรม
เยี่ยมครับเยี่ยม
มหาชนชาว พนักงานของรัฐกำนันผู้ใหญ่บ้านอบตครูบาอาจารย์
ครับหลังจากที่เราเดินเข้ามาสักพักครับ นี่หน้าเวทีก็จะมีการ
ตำแหน่งอะไรก็แล้วแต่
จัดทำเป็นเวทีเสวนานะครับในแต่ละวันก็จะมีหัวข้อต่างๆที่
ท่านคือ ส่วนหนึ่งของการเป็นพนักงานของรัฐเป็นราชการ
ผู้รู้เกี่ยวกับ
เราทำงานราชการกันทั้งนั้น
โครงการพระราชดำรินะครับ เกี่ยวกับพระองค์ท่านนะครับ
ราชการคืองานของพระราชา
ในขณะที่ท่านเห็นอยู่นะครับ ก็เป็นผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกนะครับ
เราทำงานให้กับพระราชา
ดร.ปรีชาเรืองจันทร์นะครับที่
เมื่อพระราชาสอนเรา
ขึ้นไปนะครับได้กล่าวนะครับเกี่ยวกับพระองค์ท่านนะครับ
เราก็ประพฤติปฏิบัติตาม
วันนี้เป็นคิวของท่าน
สิ่งที่ท่าน ร้อยดวงใจสอนเรานั้นผมอยากจะบอกกับพวกเราดังๆว่า
ในวันต่างๆ เราก็จะมีคิวนะครับที่จะ นำเสนอข้อมูลต่างๆ ให้กับผู้ที่เข้ามาชม
ท่านสอน
ได้ฟังนะครับ ตรงนี้เป็นเวทีเวทีที่สามารถเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับพระราชกรณียกิจ
ให้เราจำ ปรัชญาต่างๆมีมากมายท่านสอนให้เราจำมีทฤษฎีโน้นทฤษฎีนี้
และก็สิ่งต่างๆที่เกี่ยวกับพระองค์ท่านครับ
เศรษฐกิจพอเพียงทฤษฎีใหม่ทฤษฎีเมฆทฤษฎีฝนเทียม ท่านหาทฤษฎีมาให้เราดู เขาเรียกว่าท่านสอนให้เราจำ พอไหมครับไม่พอ นอกจากสอนให้เราจำแล้วท่านทำให้เราดูด้วย ศูนย์ต่างๆที่มีอยู่นะครับศูนย์ใหญ่ๆหกศูนย์ไม่ว่าจะเป็น และนำสิ่งเหล่านั้นมาสอนเราก็คือธรรมชาติ พระเจ้าอยู่หัวไม่ได้เอานำสิ่งวิเศษในโลกที่ไหนมาสอน
นะครับ ตรงนี้เราก็มาอยู่ซุ้มของกองอำนวยการโครงการเนื่องมาจากพระราชดำริกองพล
แต่สิ่งที่ท่านสอนสุดยอดกว่าสิ่งวิเศษ
พัฒนาที่สามนะครับ ตรงนี้ก็จะจัด
เข้าใจนะครับ ท่านไม่ได้เอาสิ่งวิเศษมาสอน
ภาพและก็จัดแสดงเกี่ยวกับ
แต่
เรือนะครับ